สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะเรามาแกะกล่อง PamBox นะคะเดือนสิงหาคมค่ะแล้วแน่นอนก่อนที่เราจะเริ่มแกะกล่องเดือนสิงหาคมแล้วก็จะมารีวิวของเดือนกรกฎาคมกันก่อนนะคะ
ติดตามชมได้เลยค่ะ
ของเดือนกรกฎาคมนะคะมีทั้งหมด4ชิ้น ไล่ตามนี้กันไปเลยนะคะ4ชิ้นเนาะชิ้นแรกนะคะเป็นแป้งของบิซูบิซูนะคะซึ่งสีที่พิมได้มาเนี่ยน่าจะเป็น0เบอร์01นะคะ คือว่ามันขาวมากนะคะแต่ว่าด้วยความขาวมันนั้นชอบมากเลยเพราะว่าสามารถจะเอามาทำเป็นไฮไลท์ได้และสำคัญนะ มันหอมมาก กลิ่นเหมือนแบบซูกัสผสมน้ำส้มอะไรแบบนี้นะคะอันนี้เนี่ยเป็นรุ่น Love Blossom นะคะก็คือว่าขนาดจริงเนี่ยคือ 9.5 กรัมอันนี้น่าจะสัก2กรัมกว่าๆนะคะแต่คือแพคเกจจิ้งก็สบายๆนะคะเพราะว่าไม่ต้องแบบระวังอะไรมากนะเป็นพลาสติกธรรมดานะแล้วก็สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้คืออันนี้นี่โดนใจมากเลยนะคะของเดือนที่แล้วชอบชอบชอบนะคะมาถึงชิ้นที่2ค่ะอันนี้จะเป็น โลชั่นนะคะอันนี้เป็น Jasmine Natural Body Lotion ของหานนะคะ อันนี้เนี่ยที่ให้มาขนาดน่าจะ 30 ml มันดีทุกอย่างเนื้อครีมดีอะไรดี แต่ที่มันไม่ดีคือมันเป็นกลิ่นจัสมิน <laughs> คือพิมไม่ค่อยชอบกลิ่นสไตล์นี้นะคะขวดก็น่ารักอะไรก็น่ารักแต่พอเริ่มเนี่ยค่ะพอเริ่มใช้ก็เริ่มบีบนะคะพอเริ่มเขย่าแล้วชักรำคาญไม่ออกสักทีบีบซะเลยนะคะขวดก็เลยบี้เข้าไปแบบนี้แล้วแต่ว่าอย่างที่บอกคือเนื้อครีมดีอะไรดีหมดเหลือแค่กลิ่นอย่างเดียวนะคะถ้าได้มาเป็นกลิ่นประเภทแบบข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วพวกนี้จะดีใจมากๆเลยป่านนี้คงจะหมดไปแล้วนะคะไม่เหลือมาเห็นถึงตรงนี้มาถึงชิ้นที่3การชิ้นที่3เป็นชิ้นที่เล็กมากนะคะแต่ว่า มีมูลค่าสูงนะคะอันนี้จะเป็นของ Swiss Line นะคะ รุ่น Force Vital Alpine Ecology Rich Cream นะคะอันนี้เนี่ยมันหลอดขนาดแค่3 ml นะคะให้เทียบกับนิ้วก้อยของ <laughs> ขนาดประมาณแบบนิ้วก้อยอะนะเนี่ยถ้าเกิดปากด้านนี้นะคะใช่เลยนะคะบังเอิญว่าตอนที่พิมไปงานของ Swiss Line มาเนี่ยนะคะดันยังอุตส่าห์เก็บ leaflet ของเขาไว้นะคะแล้วเขาก็จะมีพูดถึงเจ้าตัวนี้ที่มันเป็นไซส์เต็มของเขาเนี่ยนะคะคือเขาบอกว่าเป็นแบบเป็นรุ่น regenerative ประมาณว่าถ้าเกิดผิวเราแบบเสื่อมโทรมไปแล้วมันจะช่วยแบบเสริมสร้างกลับขึ้นมานะคะแต่ 3 ml เนี่ยจะยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะก็เลยอยากจะอ่านให้ฟังเพิ่มนะคะเพราะตรงนี้เนี่ยเขียนไว้เหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้มากนักนะคะเขาบอกว่านี้เป็น botanical cream นะคะเข้มข้นด้วยสารสกัดจากพืชอัลไพน์จากสวิสอะไรแบบนี้ช่วยป้องกันริ้วรอยก่อนวัยป้องกันการถูกทำลายจากมลภาวะนะคะแล้วก็ได้รับการรับรองจากสวิตเซอร์แลนด์ว่า 97% ของส่วนผสมเนี่ยปราศจากปุ๋ยสังเคราะห์และก็สารเคมีต่างๆนะคะชอบแต่ว่าคือมันไม่มีกลิ่นอะไรนะตอนที่พิมใช้เนี่ยพิมก็พยายามที่จะแบบ เอามาดมอะไรแบบนี้นะคะนี่ก็ยังไม่ได้ตัดหลอดนะเข้าใจว่าพอตัดหลอดน่าใช้ได้อีกสักครั้งหนึ่งหรือ2ครั้งแต่คิดว่าครั้งเดียวก็น่าจะพอแล้วนะคะเพราะว่าปกติครั้งหนึ่งเวลาที่ทาพวกมอยเจอไรเซอร์พิมใช้ค่อนข้างเยอะเพราะนั้นเนี่ยจะได้อีกสักหนึ่งครั้ง ก็คือ ไม่ได้ผิดหวังอะไรแต่คือไม่ได้คาดหวังอะไรมากเพราะว่าพอมันเล็กมากเนี่ยมันบอกผลได้ยากค่ะบางที 5 ml พอจะรู้สึกได้แต่พอ 3 ml มันยังเหมือนกับยังไม่ทันจะใช้เท่าไหร่นะคะมาถึงชิ้นสุดท้ายชิ้นที่ 4 นะคะลิปสติกของ LA Girl นะคะสีที่พิมได้มาเนี่ยคือสี Promise นะคะซึ่งเป็นสีที่เหมือนอ่านใจนะคะพิมเป็นคนที่ชอบสีสไตล์นี้นะคะแล้ววันนี้บังเอิญว่าแต่งหน้าลุคแบบนี้เนี่ย ควรจะต้องเพิ่มลิปสติกเข้าไปสักหน่อยนะคะเพราะลุคนี้ซีดมากๆเลย ได้เติมในสีที่ชอบซะด้วยนะคะเพราะนั้นอันนี้ถือว่าดีมากเพราะนั้นของเดือนที่แล้วเนี่ยของที่โดนใจนะคะไปกลับมาอยู่ในกลุ่มของ makeup นะคะคือแป้งของบิซูบิซูแล้วก็ลิปสติกของ LA Girl ค่ะ สองอันนี้นะคะสองอันนี้ชอบมากชอบมาก มาดูของเดือนนี้กันบ้างนะคะของเดือนสิงหาคมอยู่ในกล่องเหมือนเดิมแต่ว่าแกะแล้วเรียบร้อย <laughs> เขาสไตล์พิมพ์ก็จะประมาณนี้นะคะแกะแล้วเรียบร้อยนะคะเดือนนี้เขาเปลี่ยนลักษณะของเจ้าใบนี้นะคะเดือนที่แล้วจะเป็นหน้าตาซีดๆตัวหนังสือเล็กๆเดือนนี้จะเป็นแบบว่าตัวหนังสือใหญ่หน่อยแล้วก็ดูสดใสแล้วก็กระดาษอันนี้จะเป็นแบบ แง่งๆมากกว่าอันนี้จะกระดาษแข็งกว่าหน่อยนะคะแล้วก็พิมพ์แล้วก็อ่านง่ายขึ้นนะคะมีทั้งหมด 1 2 3 4 ชิ้นเหมือนกันนะคะ4 ชิ้นแต่ว่าไอ้เจ้า item แรกเนี่ยนะคะคือของ The Face Shop เนี่ยค่ะให้มาทั้งหมด3 กล่องด้วยกันนะคะคือใน 1 กล่องเนี่ยจะมี 2 ขวดเล็กๆนะคะ ในกล่องเนี่ยจะมี 2 ขวดเล็กๆเป็นชุด Clean Face Special Gift Set นะคะด้านในจะมีโทนเนอร์แล้วก็มีโลชั่นอย่างละขวดที่จะแกะให้ดู บังเอิญมากเลยนะคือเดือนนี้นี่คือได้มาอันเนี้ยมีทั้งในกล่องของ Coco Box แล้วก็ PamBox ด้วยนะคะข้างในกล่องก็จะเป็นแบบนี้อันหนึ่งเป็นโทนเนอร์อันหนึ่งเป็นโลชั่นนะคะขนาดบรรจุขวดหนึ่งเนี่ยก็คือ 5 ml เพราะฉะนั้นกล่องหนึ่งก็คือ 10 ml มา 3 กล่องก็เท่ากับประมาณเนี่ยค่ะ 30 ml นะคะ ก็ไว้เดี๋ยวพิมจะลองใช้ดูสำหรับเดือนนี้แต่3อันนี้ไอ้อันนี้ต้องบอกตัวว่าไม่ค่อยตื่นเต้นเพราะปกติเนี่ยเครื่องสำอางเกาหลีเป็นอะไรที่แบบได้รับ sample ง่าย <laughs> ถ้าเป็นของฝรั่งเนี่ยจะได้รับ sample ยากนิดนึงนะคะมาถึงอันที่2บ้างที่2เป็น Donna Chang นะคะ อันนี้เป็น Hand and Nail Cream นะคะเป็นกลิ่นแมกโนเลีย ให้ดูด้านหน้าก่อน พิมพ์เข้าใจว่าน่าจะขนาดบรรจุสัก 20 หรือ 25 ml อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็นี่ด้านหลังบอกชื่อกลิ่นนะคะ Magnolia Hand and Nail Cream นะคะ เปิดดูนิดหนึ่ง เนื้อครีมสีขาวธรรมดานะคะโลชั่นสีขาวธรรมดา พิสูจน์กลิ่น ไม่ได้ถูกใจมากนักแต่ต้องบอกว่าดีกว่าแจสมิน <laughs> นะคะพิมพ์สงสัยคงจะไม่ชอบแจสมินอย่างหนักเลยมาถึงอันนี้นะคะของเจ้าดอนนาชานี่เขาก็จะมี Voucher 100 บาทนะคะ ถ้าเกิดคุณไปซื้อทั้งเซตนี้เขาจะลดให้คุณ 100 บาทด้วยก็คือมีอันนี้ค่ะ voucher อยู่ในกล่องของเขาแบบนี้ด้วยนะคะ มาถึงชิ้นที่ 3 ชิ้นนี้ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ชิ้นนี้จริงๆแล้วไม่ได้อยู่ในแพ็กเกจแล้วนะ คือแกะใช้แล้ว fake สุดๆนะคะเอามาใส่ที่เดิม อันนี้เป็นลิปคอนซีลเลอร์นะคะ ซึ่งวันนี้พิมก็ใช้สังเกตไหมว่าขอบปากพิมเนี่ยไม่มีสีเลยค่ะ คือสีเดียวกับใบหน้าเลยนะคะ คือพิมใช้เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นของ Opdo ถ้าเกิดพิมอ่านชื่อไม่ผิดพิมไม่แน่ใจว่าอ่านยังไง Opdo หรือเปล่า Concealer Moistin นะคะ ก็คือว่าเป็นลิปคอนซีลเลอร์เบอร์ที่ได้มาคือเบอร์ 01 นะคะ ตอนแรกตรงหัวตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นลายแบบสวยๆเนี่ยนะแต่พอทาไปแล้วลายมันก็หายไปนะคะ ก็คือสีเบอร์ 01 จะเป็นสีแบบนี้นะคะ คือเข้ากับผิวพิมพ์ได้ดีมากๆเลยนะคะ เหมือนอ่านใจนะคะ ไม่รู้ว่าเขามีกี่สี แต่ส่วนมากของเกาหลีก็จะสีออกแนวนี้ค่ะ เบาๆ บางๆ น่าจะมีสัก1หรือ2เบอร์แบบนี้ อันนี้ชอบมาก มาถึงอันที่3นะคะ อันที่3เป็นของ Kanebo เดือนที่แล้วเข้าใจว่า เอ๊ะ เดือนก่อนหน้านี้ก็มี Kanebo เป็นมาร์คเป็นอะไรนะคะ เดือนนี้มาเป็นกระปุกเล็กๆนะคะ อันนี้ เป็นรุ่น ตังแคร์ Superior นะคะ White Deep Night Conditioner นะคะ กระปุกนี้เนี่ยมันดูเหมือนมันเล็กแล้วนะ แต่ถ้าเกิดคุณหงายดูที่ก้น ข้างในมีน้อยไปกว่านั้นอีก <laughs> ช่างสามารถทำได้เหลือเกินนะคะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็เปิดมา ความจริงเนี่ยตอนแรกมันจะมีสติกเกอร์ติดแบบนี้นะ คือเรียกว่าเปิดไม่ได้เลยนะคะ คือเรียกว่าซีลไว้ให้เรารู้เลยว่าของยังใหม่ๆสดๆ พิมพ์ก็เอาคัตเตอร์นะคะ ค่อยๆกดให้มันเป็นรอยตามเส้นไหม แล้วก็เปิด ค่ะนี้ก็เปิดได้ เนื้อครีมจะเป็นสีขาวๆ หนึบๆ ใสๆ พิสูจน์กลิ่นนะคะ เหมือนจะไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่นะคะ หรือว่าเขาไม่ผสมน้ำหอม เดาเอา มีคนบอกพี่ว่าอันนี้เนี่ยไซส์นี้ประมาณ 2.8 ml ตอนแรกคิดว่าคงจะมีสักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันดูน้อยมาก แต่เขาบอกว่าลอง search ดูในเว็บที่ขายพวกของ sample เนี่ยค่ะ อันนี้จะประมาณ 2.8 นะคะ เพราะนั้นสำหรับเดือนนี้มีเท่านี้นะคะ มี 4 ชิ้นเท่านั้นเองสำหรับของที่พิมคิดว่าพิมจะตื่นเต้นเนี่ย มีแค่ชิ้นเดียวนะคะ มีชิ้นเดียวแล้วก็ได้ลองใช้แล้วคิดว่าเดือนหน้าพอตอนมารีวิวก็คงจะ reaction ประมาณเดิมนะคะ คือเจ้าอันนี้นะคะ อยากได้ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยพิมอยากจะไปซื้อลิปคอนซีลเลอร์ของยี่ห้ออื่นที่แบบอยู่ในตลาดอยู่แล้วค่ะ มาใช้ พอดียังไม่มีโอกาสจะออกไปเดิน ไอ้เจ้านี่มาพอดีเลยนะคะ ก็เลยโดนใจพอดีได้ใช้กับแต่งหน้าลุคนี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ วิดีโอนี้ก็จบลงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากที่ตามชมกันจบ ถ้าเดือนหน้ายังมี PamBox ส่งอีกเรามารีวิวกันอีกค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ